ความสำเร็จการคุมทีมระหว่างโค้ชชาวเกาหลีใต้กับโค้ชชาวญี่ปุ่น ในย่านอาเซียนสถิติข้อมูล และผลงานโค้ชชาติไหนทำได้ดีกว่ากัน สวัสดีครับ นิรันดร์บอลไทยสตอรี่สตอรี่วันนี้อยากนำเสนอข้อเปรียบเทียบ และสถิติต่างๆในการคุมทีมชาติ ระหว่างโค้ชชาวญี่ปุ่นกับโค้ชชาวเกาหลีใต้ แนวไหนสไตล์ไหนที่มีผลงานสถิติในการคุมทัพ ในแต่ละชาติในย่านอาเซียน ว่ากุนซือสองชาตินี้มีผลงานอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันเลยที่เวียดนามชาติแรก ที่เริ่มใช้บริการกุนซือชาวเอเชียแรกๆของอาเซียน ที่ใช้กุนซือชาวเกาหลีใต้ และถือว่าทำผลงานและเข้ามายกระดับทัพดาวทองอย่างทีมชาติเวียดนาม ได้อย่างน่าเหลือเชื่อจากแต่ก่อนเป็นลูกไล่ลูกชนของทีมชาติไทยเจ้าอาเซียน ปัจจุบันมาตลอด ไม่พูดถึงกุนซือรายนี้ไม่ได้เลย อย่างโค้ชปาร์คฮังซอ ที่มีสถิติการคุมทัพดาวทองถึง ห้าสิบเอ็ด นัด ชนะ ยี่สิบหก นัด เสมอ สิบเอ็ด นัด และแพ้ สิบสี่ นัด พาทัพดาวทองคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ สองพันสิบแปด ต่อมาพาทัพดาวทองเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันสิบเก้า และต่อมาสามารถพาทัพดาวทอง ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียปี สองพันสอง ถือว่าผลงานไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะอดีตปาร์คฮังซอได้รับวิชาและเรียนรู้ประสบการณ์จาก การได้เป็นสตาฟให้กับทีมงานของกู๊ดฮิดดิ้งกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ สมัยคุมทัพโสมขาวเกาหลีใต้ในการลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ปาร์คฮังซอเข้ามายกระดับทีมชาติเวียดนามให้ขึ้นมาเป็นทีมแนวหน้าของย่านอาเซียน ได้ไม่นานก็หมดยุคปาร์คฮังซอ เวียดนามได้เปลี่ยนมาใช้บริการโค้ชชาวฝรั่งเศสอย่างฟิลิปทุสเย่แต่ฟิลิปทุสเย่ไม่สามารถทำผลงานเข้าตาสมาคมฟุตบอลเวียดนามและเหล่าบรรดาแฟนบอลเวียดนาม จึงทำให้ต้องแยกจากกัน ต่อมาเวียดนามได้ตัดสินใจใช้บริการกุนซือชาวเกาหลีใต้อีกครั้ง เพราะคงคิดว่ากุนซือชาวเกาหลีใต้สามารถทำงานสอดคล้องและเข้ากับสไตล์ทีมฟุตบอลเวียดนามได้ และเข้าใจวิธีและวิถีการเล่นฟุตบอลของเวียดนามได้ดีที่สุด และเป็นกุนซือชาวเกาหลีใต้ที่ชื่อคิมซังซิก วี เอฟ ประกาศแต่งตั้งคิมซังซิก อดีตกุนซือทีมสโมสรในเคลีกอย่างสโมสรชุนบุกฮุนได มาแทนกุนซือคนเก่าอย่างฟิลิปทุสเย่อย่างเป็นทางการ ยังไงก็ต้องมาคอยดูผลงาน หลังจากนี้ว่าผลงานทัพดาวทองจะมีผลงานดีขึ้นมากว่าเก่าหรือไม่อย่างไร และชาติต่อมาที่ใช้บริการโค้ชชาวเอเชียอย่างโค้ชชินแทยังโค้ชชาวเกาหลีใต้ ซึ่งเข้ามายกระดับทีมชาติอินโดนีเซียทั้งระดับเยาวชนและชุดใหญ่ให้ขึ้นมาทำผลงานได้อย่างดีในการแข่งขันในฟุตบอลในระดับเอเชีย โดยการใช้การโอนสัญชาติลูกครึ่งลูกเสี้ยวเข้ามา อย่างมโหฬารอลังการงานสร้างโค้ชชินแชยังเข้ามาในการคุมทัพ อินโดนีเซียครั้งแรกก็มีเรื่องดราม่ากันหลายเรื่อง เพราะการที่ไม่มีความชัดเจนในสัญญาในการคุมทัพอินโดนีเซีย ที่ชินแชยังไม่รู้เลยว่าการเข้ามาทำหน้าที่กุนซือของทีมชาติอินโดนีเซียต้องคุมทีมชาติทุกชุดของทีมชาติอินโดนีเซียทำให้มีดราม่าเกิดขึ้นกับสมาคมฟุตบอลหรือ พี เอส เอส ไอ สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียชินแทยังได้ทำผลงานอย่างสุดยอดในการพาทีมชาติอินโดนีเซียชุด ยู ยี่สิบสาม ในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศกาตาร์โดยการทำให้อินโดนีเซีย ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สี่ ทีมสุดท้าย นัดล่าสุดแพ้ให้กับอิรักไป สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่ก็ยังมีโอกาสลุ้นที่จะเข้าไปเล่นโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสปี สองพันยี่สิบสี่ โดยการที่ต้องรอลุ้นกับการเพลย์ออฟกับทีมชาติกินี ทีมอันดับสี่ของทวีปแอฟริกา และล่าสุดที่ผลงานของชินแชยังทำผลงานได้ดีขนาดนี้ขณะเดียวกันชินแชยังเพิ่งพาทีมชาติอินโดนีเซีย ยู ยี่สิบสาม สร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย เอ เอฟ ซี สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศกาตาร์นั่นทำให้แฟนบอลต่างเรียกร้องให้ชินแชยังคุมทัพอีเหนาต่อไปล่าสุดทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอินโดนีเซียหรือ พี เอส เอส ไอ ได้มีการต่อสัญญาให้กับชินแชยังถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับชินแทยังเข้ามาทำหน้าที่เฮดโค้ชทีมชาติอินโดนีเซีย ในปี สองพันยี่สิบ และพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยผลงานช่วงหลังของเขายิ่งทำให้ได้เสียงสนับสนุนจากเหล่าบรรดาแฟนบอลอินโดนีเซียเมื่อพาทีมลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ในรอบคัดเลือกที่มีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบ สาม เต็มทีอยู่แล้ว อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับสไตล์บอลของเกาหลีใต้จะเน้นเรื่องของพละกำลังความฟิตของนักกีฬา ในการเล่นให้ครบ เก้าสิบ นาที และทีมชาติเวียดนามกับทีมชาติอินโดนีเซียก็ถือว่ามีวิถีในการเล่นฟุตบอลที่คล้ายคลึงกันคือการใช้พละกำลัง อย่างมากในการเล่นฟุตบอลในแต่ละเกม และอีกชาติหนึ่งครับที่ใช้บริการโค้ชชาวเอเชียชาวเกาหลีใต้อย่างเช่นทีมฟุตบอลทีมชาติมาเลเซียได้ใช้บริการของโค้ชชาวเกาหลีใต้อย่างโค้ช คิมพันกรกุนซือชาวเกาหลีใต้วัย ห้าสิบสี่ ปีในการคุมทัพทีมชาติมาเลเซียตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง คุมทีมไปทั้งหมด ยี่สิบหก นัด ชนะ สิบแปด เสมอ สอง แพ้ หก ปัจจุบันพามาเลเซียเป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ของโลก จากผลงานของคิมพันกรที่ทำผลงานให้กับทีมชาติมาเลเซีย ได้ดีจึงทำให้สหพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียหรือ เอฟ เอ เอ็ม ประกาศขยายสัญญาให้กับคิมพันกรไปจนถึงปี สองพัน ยี่สิบห้า ยังไงก็ต้องมารอดูผลงานครับโค้ชชาวเกาหลีใต้ทั้งสามประเทศว่า พัฒนาทีมชาติแต่ละชาติไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วเราลองมาดูสถิติโค้ชชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาคุมทีมฟุตบอลทีมชาติในย่านอาเซียน เรามาดูทีมฟุตบอลในย่านอาเซียนที่ใช้บริการกุนซือชาวญี่ปุ่น อย่างประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์ใช้บริการโค้ชชาวญี่ปุ่นมาถึง สองสาม ราย แต่ก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการใช้โค้ชชาวญี่ปุ่นมาคุมทัพทีมชาติสิงคโปร์ โค้ชทีมชาติสิงคโปร์ที่เป็นชาวญี่ปุ่นก่อนมีการเปลี่ยนแปลงรายล่าสุดอย่างโค้ชทายุกิ นิชิงายะกุนซือวัย ห้าสิบ ปีเข้ามาคุมทัพทีมชาติสิงคโปร์ในเดือนมิถุนายน หกหก ไป ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ แปด ลงแข่งขัน สาม รายการคือรายการ เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม เอ เอฟ เอฟ สองพันยี่สิบสอง และ คัดบอลโลกโซนเอเชีย สองพันยี่สิบหก แต่ทำผลงานไม่ได้ตามเป้าจึงต้องอำลาตำแหน่งกุนซือทีมชาติสิงคโปร์ไป ต่อมาสิงคโปร์ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแนวทางสไตล์ญี่ปุ่น จึงมีการจัดการสรรหาโค้ชชาวญี่ปุ่นคนใหม่ เข้ามาคุมทัพแทนทาคุยุกิ นิชิงายะ และต่อมาได้มีการแต่งตั้งกุนซือชาวญี่ปุ่นอีกรายคือซิโตมุ โอกุระกุนซือวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ชาวญี่ปุ่นก่อนคุมทัพลอดช่องกุนซือ ซิโตมุ โอกุระเคยผ่านการคุมทีมเจฟยูไนเต็ด และโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมาก่อน และในระดับทีมชาติเคยคุมทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่มาด้วยเหมือนกัน แต่ทว่าผลงานของทีมชาติสิงคโปร์ก็ยังทรงๆ แต่สิงคโปร์ก็ยังชื่นชอบระบบในการจัดการแบบฉบับเจแปนเวย์ แต่ละประเทศมีปรัชญาในการสร้างทีมของประเทศตัวเอง แบบของใครของมัน ถ้าพูดถึงแบบระบบของญี่ปุ่น จะเน้นในการทำความเข้าใจต่อนักเตะ ในเรื่องการยืนตำแหน่งที่ถูกต้องขณะมีบอลหรือไม่มีบอล การออกบอลแต่ละครั้งต้องมีความแม่นยำในการรับส่งบอล การเข้าทำหลากหลายรูปแบบ หาจังหวะการเข้าทำ ระบบเกมรับก็จะดูเน้นเป็นพิเศษส่วนมาก ระบบสไตล์ญี่ปุ่นจะเน้นใช้ระบบ สี่ สี่ สอง เป็นพื้นฐานของทีม เกือบทุกชุดของสไตล์ญี่ปุ่น อย่างชาติต่อไปที่จะกล่าวคือทีมชาติไทยของเรานั่นเอง ประเทศไทยก็ถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ใช้บริการกุนซือชาวญี่ปุ่นมาก่อน กุนซือชาวญี่ปุ่นของประเทศไทย คนก่อนอิชิอิก็คือกุนซืออย่างอาจารย์อากิระนิชิโนะ คนนี้ถือว่าเป็นระดับปรมาจารย์กุนซือของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว อาจารย์อากิระนิชิโนะเข้ามาคุมทัพช้างศึก ทั้งสองชุดคือชุดใหญ่และชุด ยู ยี่สิบสาม สำหรับสถิติการคุมทัพช้างศึกของอากิระนิชิโนะในเกมอย่างเป็นทางการทั้งชุดใหญ่และชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมีดังนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสอง ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากิระ นิชิโนะคุมทีมชาติชุดใหญ่ไป สิบเอ็ด นัด ชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ สี่ เปอร์เซ็นต์ชนะแค่เพียง สิบแปดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนชุด ยู ยี่สิบสาม อากิระ นิชิโนะคุมไปทั้งหมด เก้า นัด ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สาม เปอร์เซ็นต์การชนะ สี่สิบสี่จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนิชิโนะไม่สามารถทำได้ตามเป้าที่ทางสมาคมและเหล่าบรรดาแฟนบอลตั้งเป้าหมายไว้ จึงทำให้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยยกเลิกสัญญาอากิระนิชิโนะไปในที่สุด และกุนซือชาวเอเชียชาวญี่ปุ่นต่อมาอีกหนึ่งรายก็คือมาทาสดะอิชิอิ เฮดโค้ชกุนซือใหญ่ของทัพช้างศึกคนปัจจุบัน ที่มีผลงานในการทำให้ทีมชาติไทย ชุดใหญ่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมในเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่กาตาร์ได้ ด้วยผลงานสถิติหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นที่กาตาร์ ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาทาสดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่น ที่พาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีม รายการศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย รายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ด้วยผลงานการเก็บ ห้า แต้ม จากการเอาชนะคีร์กิสถาน สองศูนย์ เสมอโอมาน ศูนย์ศูนย์ และเสมอซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ในรอบแรก และผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นที่สองของอันดับ และผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม F เข้าไปพบกับอุซเบกิสถาน แต่ก็สู้ความแข็งแกร่งของทีมชาติอุซเบกิสถานไม่ได้ ทีมชาติไทยแพ้ไปในรอบ สิบหก ทีมด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง แต่สถิติของอิชิอิใครจะเชื่อว่าการเข้ามาทำงานของกุนซือชาวญี่ปุ่นรายนี้ จะทำผลงานได้ดีขนาดนี้โดยเฉพาะสถิติไร้พ่าย และไม่เสียประตูในรอบแรก ที่สำคัญฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยดูตื่นตาตื่นใจโดยเฉพาะการเปลี่ยน สิบเอ็ด ผู้เล่นในเกมสุดท้ายรอบคัดเลือกดวลกับทีมแกร่งที่สุดอย่างทีมซาอุดิอาระเบีย ช่วยทำให้แฟนบอลไทยดูมีความหวังในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย เรามาดูสถิติของมาทาสดะอิชิอิกันนะครับ สถิติใหม่ที่เกิดขึ้นในทีมชาติไทยในเอเชียคัพรอบสุดท้ายยุคมาทาสดะอิชิอิ ทีมชาติไทยเก็บแต้มแรกในรอบแบ่งกลุ่มเอเชียคัพรอบสุดท้ายได้มากที่สุดตลอดกาล ห้า คะแนน สถิติเดิมสูงสุด ได้แค่ สี่ แต้มในปี สองพันเจ็ด และ สองพันสิบเก้า สถิติต่อมาครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทีมชาติไทยไม่แพ้ในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มเอเชียคัพรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกที่ทีมชาติไทยไม่เสียประตู รอบแบ่งกลุ่มเอเชียคัพรอบสุดท้าย มาซาดะ อิชิอิกลายเป็นกุนซือคนแรกของทีมชาติไทยที่สร้างสถิติไร้พ่ายการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มเอเชียนคัพรอบสุดท้ายอ่ะยิงอู้ซ้ำอีกและทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย มาซาดะ อิชิอิกลายเป็นกุนซือชาวต่างชาติที่เป็นโค้ชเอเชียคนแรกของทีมชาติไทยที่พาทีมผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ พาทีมไทยเก็บแต้มจากเศรษฐีน้ำมันซาอุดีอาระเบียเป็นครั้งแรก ในการแข่งขันเอเชียนคัพรอบสุดท้าย ก่อนหน้านี้พบกันสองครั้งในรายการนี้สองครั้ง ในปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แพ้ไปศูนย์ประตูต่อสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แพ้ไปศูนย์ประตูต่อหก ครั้งแรก ของทีมชาติไทยที่ลงทำการแข่งขันรอบสุดท้ายเอเชียนคัพที่ กล้าเปลี่ยนผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด คนยกชุด อย่างที่ได้กล่าวมาเรื่องสถิติของการคุมทีมของกุนซือสองชาตินี้ ทั้งเกาหลีใต้และญี่ปุ่นต่างถือว่าเป็นชาติมหาอำนาจลูกหนังของเอเชียเลยก็ว่าได้ แต่นำเอาองค์ความรู้ แท็กติกฟุตบอลสมัยใหม่สไตล์การเล่นของแต่ละชาติมาปรับจูนให้เข้ากับคาแรคเตอร์ของชาตินั้นๆให้ได้มากที่สุด ทั้งสองชาติมีเอกลักษณ์ของการเล่นฟุตบอลที่ไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่นัก แล้วแต่ประเทศนั้นๆต้องการ shape การทำทีมแบบไหน จะมีความอดทนได้ขนาดไหน เวลาบอลแพ้จะต้องทำอย่างไรบ้าง จะอดทนและเข้าใจในการทำงานของโค้ชได้ไหม หรือจะตั้งแง่ตั้งคำถามหรือด่าและวิพากษ์วิจารณ์ แบบไม่สร้างสรรค์กันไป จะยอมอดทนรอดูการทำงาน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือบ่อยๆเกินไป เน้นการพัฒนาตั้งแต่ระดับเยาวชนขึ้นมา หรือจะไปเป็นแนวทางแบบโอนสัญชาติเข้ามาเลย มันก็แล้วแต่มุมมองของผู้นำลูกหนังแต่ละชาติของประเทศนั้นๆไป และขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละชาติในด้านความเหมาะสม ความสมควร สุดท้ายนี้มันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นสูตรสำเร็จแน่นอน ก็แล้วแต่มุมมองของ แต่ละประเทศว่าจะเอากันอย่างไร และแฟนบอลก็คงต้องติดตามเชียร์กันต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิรันดร์บอลไทย ได้สรรหาผลงานดีๆมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ติดตามกันนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี อย่าลืมติดตามช่องนิรันดร์บอลไทย